ว่าไงชาวเพื่อนข้างหูทุกคน วันนี้เราอยากชวนมาคุยเรื่องที่โคตรใกล้ตัว แต่คนยังเข้าใจผิดกันเยอะ เรื่อง introvert หรือพูดง่ายๆ คือ พวกที่เงียบๆ ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยเข้าสังคม แล้วมักจะถูกมองว่าประหลาดนายเคยเจอไหมเวลาเรานั่งเงียบๆ อยู่ดีๆ ก็มีคนถามว่า เป็นอะไรหรือเปล่า ไม่สบายเหรอ ทั้งที่จริง ๆ เราไม่ได้เป็นอะไรเลย เราแค่ไม่อยากพูด อยากอยู่เงียบๆบ้าง มันผิดตรงไหน สังคมแม่งชอบยกย่องคนพูดเก่ง เข้าสังคมเก่ง คนที่เสียงดังไปทุกวง ไปทุกงาน ถูกมองว่าเจ๋ง ดูเป็นคนเก่ง แต่ถามจริง การพูดเยอะมันการันตีความฉลาดเหรอนายเคยเจอไหมคนที่พูดทั้งวัน แต่ฟังใครไม่เป็นเลย ในขณะที่ introvert ต่างออกไป ไม่พูดพร่ำเพรื่อ แต่เวลาเขาฟัง เขาฟังเต็มร้อย ฟังแบบจริงจัง เก็บรายละเอียดทุกคำ และเวลาตอบกลับ ไม่ได้พูดส่งเดชแต่พูดทีเดียวตรงจุด นายว่ามันเท่ไหม เราจะเล่าให้ฟังตอนเราเริ่มทำงานใหม่ ๆ ในห้องประชุมเราเงียบไม่ค่อยพูด บางคนก็มองว่า เออ คนนี้ไม่ค่อยช่วยอะไร แต่พอถึงเวลาที่เราพูด เราพูดพร้อมข้อมูลเต็มๆ ไม่ใช่พูดเล่นๆ แต่พูดจากการคิด การเก็บ ทุกคนก็แบบ อ้าว จริง ๆ ก็คิดได้ลึกเหมือนกันนะ นั่นแหละคือพลังของการเงียบเพื่อเก็บแรงและเก็บความคิด ข้อดีของ introvert ที่ชัดเจนคือคิดลึก ไม่ได้คิดผิวเผิน แต่คิดรอบด้าน คิดละเอียด บางทีอาจจะช้าไปหน่อย แต่สิ่งที่ออกมาคุณภาพเต็มที่ อีกข้อดี introvert อยู่กับตัวเองได้ นายเคยเห็นคนที่อยู่คนเดียวแล้วทำตัวไม่เป็นไหม ต้องมีเพื่อน ต้องหากิจกรรมตลอด แต่สำหรับ introvert การอยู่คนเดียวคือการชาร์จพลัง ช่วงนั้นแหละที่ความคิดสร้างสรรค์มันโผล่ขึ้นมา ลองมองย้อนดูประวัติศาสตร์ นักเขียนศิลปินนักคิดใหญ่ๆ บนโลกนี้ หลายคนก็เป็น introvert ทั้งนั้น J.K. Rowling นั่งคิด Harry Potter อยู่เงียบๆ ในร้านกาแฟ บิลเกตก็มี Think Week เก็บตัวเงียบๆ อ่านคิดวางแผน เห็นไหม ความเงียบก็สร้างสิ่งยิ่งใหญ่ได้เหมือนกัน เรื่องความสัมพันธ์ก็เหมือนกัน introvert ไม่ใช่คนที่ friendly กับทุกคน แต่ถ้าเลือกคบใครแล้วนะ จะคบจริง คบลึก ไม่ผิวเผิน นายมีเพื่อนแบบนี้ไหม ที่ไม่พูดเยอะ แต่เวลาเดือดร้อนอยู่ข้างๆตลอด เราว่าที่ introvert โดนคือ โลกชอบตีตรา ชอบบอกว่า เออนายแปลก แต่จริง ๆ ความแปลกนั่นแหละ คือเสน่ห์คือจุดเด่นที่ทำให้ไม่เหมือนใคร ถามหน่อยนะ นายคิดว่าคนเงียบคืออ่อนแอ หรือจริง ๆ แล้วคนเงียบคือคนที่เลือกจะไม่เปลืองพลังไปกับเรื่องไร้สาระ เรามีเพื่อนร่วมทีมคนหนึ่งเงียบมาก ไม่พูดอะไรในการประชุมเลย ตอนแรกทุกคนก็มองว่าไม่ช่วยอะไรเลย แต่พอเขาส่งงานมาโคตรละเอียด คิดรอบด้าน แล้วเราก็เพิ่งเข้าใจว่าเขาไม่ได้ไม่ช่วยนะ เขาแค่เลือกคิดก่อน แล้วก็ปล่อยของออกมา Introvert จะมีอีกข้อดีคือสังเกตเก่ง รายละเอียดเล็ก ๆ ที่คนอื่นมองข้าม เขาเห็นหมด บางทีนั่งเงียบๆ แต่รู้ว่าใครอารมณ์ไม่ดี ใครโกหก ใครแค่ฝืนยิ้ม นายเคยเจอเพื่อนแบบนี้ไหม เงียบๆ แต่เหมือนอ่านใจคนได้ เพราะฉะนั้น introvert ไม่ใช่คนอ่อนแอ แต่คือคนที่เลือกใช้พลังอย่างฉลาด ไม่เปลืองไปกับทุกเรื่อง แต่ใช้เฉพาะเรื่องที่คุ้มค่า แล้วนายล่ะ ตอนนี้นายใช้พลังชีวิตไปกับเรื่องที่คุ้มค่าหรือเปล่า Introvert ไม่ได้เกลียดสังคมหรอก แต่เกลียดสังคมปลอมๆมากกว่า ไม่ชอบวงที่ต้องยิ้มปลอมๆ หัวเราะฝืนๆ แต่ถ้าเป็นวงที่จริงใจนะ introvert ก็สนุกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคำว่า introvert เข้าสังคมไม่เก่ง เราว่าไม่จริงหรอก มันไม่ได้ไม่เก่งแต่มันเลือกต่างหาก นายเคยไหม ต้องไปงานเลี้ยงแล้วโคตรเหนื่อย อยากกลับบ้านเร็วกว่านั่งฝืนยิ้มอยู่ต่อ นั่นไม่ใช่ว่านายแปลกนะ นั่นแหละ introvert ของนายเอง สรุปก่อนจบ introvert อาจดูแปลกในสายตาคนอื่น แต่ความแปลกนั้นคือเสน่ห์ จุดเด่นคือฟังเก่ง คิดลึก อยู่กับตัวเองได้ สังเกตเก่ง และจริงใจกับคนที่เลือกคบ แล้วนายล่ะ จะมองความเงียบของตัวเองเป็นจุดอ่อน หรือจะใช้มันเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุดของตัวเอง